สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นะครับ วันนี้นะครับรีวิวนะครับกล้อง Transcend นะครับ ที่ ลูกค้าหลายคนก็กำลังนิยมตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราทดสอบกล้อง 160 องศาให้ดูนะครับ ว่าการที่เลือกกล้องที่มีความกว้างของเลนส์มากเนี่ยมีผลยังไงมีประโยชน์ยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับนะฮะ ยืนอยู่นะครับ ตรงมุมรถนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในรัศมีรถนะครับ แต่นะครับ กล้อง Transcend นะครับ สามารถจับได้นะครับ เพราะว่ามุมกว้าง160 องศา แต่ว่ากล้องทั่วไปที่เป็นฝาพับที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ 300 700 ก็แล้วแต่นะครับนี่ครับ มุมกว้างมองไม่เห็นเลยนะฮะเพราะว่ามุมกว้างเนี่ยยังไม่ถึง 120 ด้วยซ้ำผมว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราปกติ 120 องศาเนี่ยจะต้อง เห็นฝากระโปรงอาจจะต้องเห็นตัวน้องเขาบ้างแล้วนะครับตอนนี้ไม่เห็นเลยนะครับเรามาดูกล้อง Transcend นะครับ เรามาดูใกล้ๆอีกทีนะครับ ถ่ายจากมุมนอกรถให้ดูนะครับ ว่า มีการยืนจริง ๆ นะครับ นี่ฮะ ก็ ถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะกล้องนี้ไม่เห็นอะไรเลยครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดมีรถที่พุ่งชนมาจากตรงด้านซ้ายของรถนะครับ แสดงว่าไม่เห็น มีเด็กนะครับ ที่มาจากด้านซ้ายก็ไม่เห็นนะครับ ว่ามายังไงนะครับ แต่กล้อง Transcend นะครับ เก็บ160องศานะครับ เห็นเลย ครบถ้วนนะครับ เก็บรายละเอียดครบถ้วน นี่คือข้อแตกต่างนะครับ แล้วก็คุณภาพภาพที่ได้นะครับ ผิดกันเยอะครับ โอเคนะครับ ชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับ